แดงเห็นแล้ว
ตัวเต็มเลย
เข้าแล้วตัวนึง
เจ็บหลังคอนเทนเนอร์ปาล์ม
รูปหนึ่งมา
ใส่เก้าอี้มา
ยัง
เดี๋ยว
ขาดใครอ่ะอีกคนนึง
มันไม่สมดุลเลยฮะ
กลางเฟรมไงคนขวา
คนขวาต้องมาซ้ายคนนึง
อ่ะโอเคแป๊บนึงนะ
มันดูไม่ออกว่าใครเป็นใครหมวกใส่ขนาดนี้
ต้องเปิดชื่อไอ้
ไม่เปิด
อ้าวไรเด็กอ๋อไม่เห็นเด็กนี่หว่า
แป๊บ
แล้วไซ
โอเค แป๊บนึงนะ เยอะๆเลย อ่ะโอเคเรียบร้อยไป
ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว เดี๋ยวลงส่วนกลางแป๊บนึง
ลงโซเชียลได้เลย มาเลือกรถ
ลงโซเชียล
เหมือนกันเปียบไม่
ไอ้กล่องด้านล่างนี่กล่องอะไรวะ
เอานี่ไปเลยเอาแท็กเตอร์ไปเลย
เออคืนนี้ก็ไม่จบบอกเลย
เมื่อไหร่จะถึง
จบแป๊บเดียวเดี๋ยวเราจบ
สีแดง
safe zone ก็จบเลย
สีส้ม
สีอะไรสีแดง
สีแดงสีน้ำเงิน
สีส้ม
ไม่เอา
กระบะส้มมีปะ
เอาหมดเลย
มีกระบะส้มปะ
แต่ไม่เอาแท็กเตอร์
เอาหมดเลยสามคน
ใช่ครับ
ลุงขับอะไรอะ advance หรือ medium
medium
โอเคลุงจะขับหรือผมจะยิง
จะขับหรือผม
จะเลือกอะไรกัน
ให้เลือกไหนไว้สัตว์
อย่างไง
คันนี้
อย่างไง
ลุงจะขับหรือลุงจะยิงหรือเปล่า
ลุงจะขับหรือผมจะยิง
น้ำมันไม่มีแบตไม่หมด
โอเคเราไม่ต้องเติมมาได้
ขับ
อยู่นี่มีน้ำมัน
เดี๋ยวผมยิงให้
นำหน้าให้คันส่วนกลางคันหนึ่งได้ไหม
ตอนสิ้นปี
เดี๋ยวกูนำให้เดี๋ยวกูนำให้
เล่นอะไรวะเล่นด้วยเด็ก
เก็บไปเรื่อย
เวลี่มาแล้ว
สวยดิ
เวลี่มา
ตีพิต้าออก
เริ่มเวลาแล้วมาเอง
ดึงหัวไปเอง
ปั๊มเฟรม
นี่ไม่มีเฟรมไว้
ปั๊มเฟรมไว้ดึงหัวมา
ดึงไปไหนอะ
แซดสอง
โซนแค่สองเลยก็ได้ไปซอแค่สองก็ได้เดี๋ยวถึงตีหนึ่งอีก
ยิงไม่ได้เจอต้องจอดนะเนี่ยแหลกมาก
ต้องแอดอยู่คันแดง
คันแดงเหรอเอาขึ้นปิดคัน
นะเดี๋ยวผม
เอาผมขึ้นปิดคัน
ก็จะต้องนำพีหน่อยพีน่าจะไม่เคยไปสภา
เดี๋ยวผมนำให้
ตามมาไปเลยพี่
ดึงแล้วมันดึงอย่างไรไงอยู่เยอะขับติดกันเลย
ในตรงนี้ก็10กว่า
เฮ้ยคนขวาขวาขวาคน
เห็นแล้วเหยียบแม่งเลย
ยิงดิ
เฮ้ยไอ้นี่ผู้เล่นใหม่
ยิง
เอ้า มันคือผู้เล่นใหม่แต่เพชร
ตายแล้วมั้ง
ไปตาละ
เขาเรียกอะไรนะเขาเพิ่งออกจาก safe zone มาตอนแรกอ่ะ เขาอยู่ใน safe zone อ่ะที่ถือกระป๋องหนังมาที่เขาเล่นคนเดียวอ่ะ
ตั้งแม่ง
ไม่รู้เรียบร้อย
แล้วผมเหยียบไปเต็มที่เมื่อกี้
กิจกรรมเว้ย
ไม่รู้อ่ะดังแต่
ไม่มีคำว่าป่านนี้
เป็นกูว่ากูสะดุ้งเลยเจอนั่นน่ะ
เหยียบไปเต็มตัวอะไรเมื่อกี้
มาไปขบวนเลย
ว่า
มาขาน้ำ
เขาคงคิดว่า คอนวอยคงไปตามถนนละมั้งอะไรเงี้ย
อย่าลืมนะภาพผมถ่ายทุก5 นาทีแล้วก็ไปนับอีก5
แล้วเรามีตามเปล่าวะ
เอาแล้วรถไม่ใส่ล็อกเลยมันใกล้นี่อ่ะ
ไม่ใส่ล็อกสักคัน
พวก Z4 แม่งมายืนรอแล้วมั้ง
เขาไม่รู้เส้นทางเราโอ้โหเส้นทางลับจะตาย
เลยสกิดกันเลย
รอบหน้าเสาขับให้
ปาล์มกับคิวล่วงหน้าไปก่อนก็ได้นะไปขึ้นจุดนู่นน่ะตรงกังหันนะ
ไหนรอกูด้วย
เดี๋ยวเรารอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราเข้า
เฮ้ยรถใครวะ
รถใครอ่ะ
รถใครอ่ะ
ไหนอ่ะ
รถใครอ่ะรถตำรวจเนี่ย
เฮ้ยรถตำรวจรถใครเนี่ยถอยกลับมาดิถอยกลับมา
ไหนวะ
ล็อกก่อนดูดิ
ฮะ
ปักตัวไว้ในรถนะ
ล็อก
ล็อก
รถใครวะ
เปิดปะ
เรียบร้อยจาน
ระเบิดปะ
ในรถ
ล็อกรถล็อก
จ่อยาง
จอไงอ่ะ
เตะเตะได้เตะได้เตะเตะเตะ
เตะก็ได้มีแทงก็ได้
อยู่ตรงไหนอยู่
แสดงว่ามันน่าจะมีคนมาใช่อยู่ตรงเนี้ย
เห็นพอดีเลยเฮีย
ระเบิดทิ้งระเบิดทิ้งเลยระเบิดทิ้งไปเลย
ระวังน็อตอีทเนี่ยตรงสะพานเนี่ยน่าจะมาจากนั้น
เอา
ไปแล้วมันขึ้นแล้ว
ไฟลุกยัง
ไปลุกแล้ว
ไป
ขึ้นรถนะ
เตะคน
ออกแล้ว
เดี๋ยวกูออกมาคนหนึ่งแล้ว
ยังไม่ถึงที่เลย
ไม่ไอตี้มันมี10ไงตอนแรก
พอเราจอดนี่
วิ่งมาอีกต้นนึงอ่ะ
เดี๋ยวทีมนี้รอนี่นะ
วิ่งมา
เดี๋ยวผมกับพี่โบ๊ทไป เคลียร์ให้ พี่เอลงเลยพี่แล้วให้เต่า
จะไป
เอาแล้วลุงลงมาแล้วรถมันจะไปไง3,000
ทีม
เขาเดี๋ยว
ไปข้างนอกมึงไปอยู่กับพี่เทนนู่น
อ๋อ
เนี่ยไม่ฝักบีบอะเวลาสั่งเด็กจะเข้าโรงใหญ่ใช่ไหม
ครับลงใหญ่ดีกว่า
ครับ
มุมยิงจะได้เยอะ
แล้ว เจ็บเลย
แอบอยู่ตามรถไฟก็น่าจะได้มุมแอบซอกไปเยอะ
ซอมบี้มีแม่ที่เมือง
ออกเลย
เยอะเยอะมาก
ไอตีนั่นเหวอรถกลับมารถหายอ่ะอุตส่าห์มาดักพอลงเตกลงรูปปุ๊บว้าไม่ใช่มาทางนี้นี่หว่ามาทางรถไฟมา
เริ่มขยับมาเลยได้นะ มาทาง W อ่ะค่อยๆมาค่อยๆมาอย่าเร็วอย่าเร็วอย่าเร็วค่อยๆมา
สบายสบาย
เข้าไปหลบหลังข้างรถไฟอ่ะ
มาอยู่ระหว่างโบกี้นี่ก่อน
เข้าไปอีกไปอีก
อ๋อเสียงรถเรา
ลงมาน้ำแข็งคนอยู่คนไม่ในเซิร์ฟไปเหี้ย
เหลือคนขับรถกับ VIP ไว้อยู่บนรถ
เข้าซ้าย
เกือบล้าน
ให้มันเปิดประตูได้ป่าวะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยใครยิงผม
โทษ
โอ้โหหัก
โอ้ยตายกู
เปิดมายิง VIP ก่อน
อุ้ย44โอเค
มีตะเพกับพี่โบ๊ทอะสองคนอะ
โอเคถึงแล้ว
คันแดงไว้ไหนพี่ฝั่งนี้เลยเนาะ
ถึงแล้ว
ครับครับแยกสองฝั่ง
จอดไว้
เราต้องยืนตรงนี้หน้าประตู
จอดไว้เตรียมออกอะ
พี่เหรอวะพี่อะไรก็ได้ใครก็ได้
พี่อะไรก็ได้
เอาไปขี้กัน
โอ้โห
ใช่เวลาไหมสัตว์ไอ้ยี่นี่กินข้าวทีไรขี้แตกตลอดลำไส้ตกเลยวะกูไปตักข้าวกินก่อนแล้วกันก็ได้
คนไหลย้อน
โอ้ชิวกันเกิน
ไอ้ที่ดักสะพานเนี่ยมัน
แต่มันไม่มีใครมาจริงๆนี่คือเขากำลังฟาร์มทำบ้านกันอยู่
สงสัยกูมาบ้างไอ้เหี้ยกลัวกูเลยไม่มาไอ้สัตว์
ทิศใต้ทิศใต้มีเสียงซอมบี้นะ
แหม
sniper no 2
เขามองว่าตี้ขยะหรือเปล่าเขาเลยไม่มา
นั่นน่ะดิ
ยิง VIP ทิ้งได้ไหมครับ
แม่งบอกไปยิงไปก็เปลืองกระสุนไอ้เหี้ยยิง
มันดักสะพานทุกที่แน่เลยผมว่า
ชัวร์
เองหัวเราะแล้วกูว่าใช่เลยเนี่ย
ไม่ใช่ความลองคิดภาพตามไม่ดักสะพานทุกตีหามากเลยนะ
คือแบ่งกันตีแล้วสะพานอะไรเงี้ยแน่นอนเลยผมว่าพอเห็นเป็นแซดปุ๊บ
เอศูนย์มันมีคนอยู่ไหมอ่ะเนี่ยแม่งมาดักแซ่ศูนย์อะไร
เอาเรือพาแอดข้ามไปก่อนนะ
มันยังกว้างพี่ตรงสะพานแซดสูมันยังกว้างวิ่งในป่าก็ไปได้
ก็
แสบแก้วโห
มีเสียงด้วย
เดี๋ยวมอสนำพี่เอกไปเลยไปหาพี่อ่ะมิสเตอร์ซามุตี้อ่ะออกซ้ายข้างหน้าพ้นกำแพงออกซ้ายเลย
โคตรยากไปรวมกัน
ขวาหน่อยดีกว่าพุ่มไม่โหลดเดี๋ยวพุ่มไม่โหลดเขาเห็น
อ๋อเดี๋ยวไปอ่าน
เอ้ยไม่ได้โดนดักโดนดัก
โอ้ชิต
ไม่โดนไม่โดน
โดนดักตรงไหน
ทิศอีสามแยกสามแยกข้างลงรถไฟทิศอี
โดนดักเหรอ
โดนดักเหรอ ตายตาย
เขาไม่ได้เคม
ใช่
อันนี้ใครตายอันนี้ใครตาย
พี่
อ๋อ
ไม่วิ่งเส้นล่างเหรอ
เออวิ่งเส้นล่างเส้นสุด
ล่างสุดไปเลยเนาะ
ล่างสุดเลยล่างสุด ตามล้อก่อน กดแล้วพี่เอเอาปืน
เดี๋ยวโดน
ไปเอาไป
โอเค
เข้า safe มาก่อนเข้า safe มาก่อน
เดี๋ยวจอดใกล้เส้นเหลืองดีกว่ามั้ง
ติดหนูติด
ขึ้นมาเนี่ยบาง
อย่าลงรถนะ
อันนี้มาข้าม safe zone ข้ามไปฝั่งนู้นเลยก็ได้
ไม่รอทีมข้างหลัง
ปีนั้นไม่มีรถแล้วมั้ง
เคลียร์นะเคลียร์ซอมบี้อยู่เต็มสะพานเลย เดี๋ยวให้ทีมหนึ่งอยู่ทิศ E ของไอ้ลงอิฐเห็นปะอยู่ทางขวาลงอิฐแล้วก็อีกทีมหนึ่งอยู่ทางทิศเหนือของลงอิฐ
ทีมคุ้มกันนี่คืออัดในโรงเดียวกันเลยป่ะหรือว่ากระจายออกไป
อยู่ในโรงเดียวกันน่ะแล้วก็แยกกันคุมขึ้นหลังคาทั้งสอง
คนละด้าน
อยู่ข้างล่างสอง
โอเค เช็คระยะ safe zone กัน
เดี๋ยวไปซ้าย
เหี้ยอะไรวะตรงนี้เนี่ย
นั่งอะไรตรงนี้เนี่ย
ซ้ายซ้ายซ้าย
รอพี่รอ
หรือว่าจอด จานรถเราอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยหมี 1.6 พี่เอโดนแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วไอ้สัส พักเหนื่อยครับพี่
พักเหนื่อยเป็นสัตว์หมี
เริ่มจับยัง
ยิงแม่งเลย
อัตราสำเร็จ 80% นะครับตอนนี้
99.99 บอกเลย
อะไร
อีกคิดไว้เด็ก
0.0 0.01 นี่คือพวกเราเนี่ยหลุดหมดทุกคนนะ นั่นแหละเราไม่ได้
รถแดงอ๋อเสียตกใจ
ว่ามันเป็นคนดักแน่เลย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยรถแดงใครวะรถแดงใครวะ
ไม่ใช่รถเรา
ล็อก
ระเบิดทิ้ง
ระเบิดทิ้งระเบิดทิ้งแม่งเลย
น่าจะอยู่ข้างในแล้วล่ะ
เปิดอย่างเดียวจังหวะนี้
ไม่ต้อง
เดี๋ยวจ่อยางเลย
เดี๋ยวขอกระสุนเพิ่มได้
ของสะดอกแอดได้ปะวะ
ไม่เดี๋ยวมันมาเติมเดี๋ยวมันมาเติม
เดี๋ยวน้อง
ยิงทิ้งไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยกูว่าแล้ว
อะไร
ใช่ไหม อันนั้นเว้นใช่แล้ว
อะ
โอ้ย 0.12 6.12 แพท 6.12
หายละ
เอ้ยนึกว่า 0.7 ไอ้เหี้ย
ไม่มีของต่อไม่มีของต่อ
เพิ่มหมอกฮาโลวีน
แล้วไม่ไปประจำจุดอ่ะมาเล่นอะไรตรงเนี้ย
จ่อยางไปแล้ว
กูวิ่งกูเรื่อยอ่ะเหี้ย
ไม่มีของสะดอกระเบิดทิ้งเลยไปเลยถอยเลยผมมีให้
อาวุธประชิดตีเราไม่ได้ติด มีจักรยานใหม่ มอเตอร์ไบค์
ไปลูกอย่างที่อัพสุด
นาเกลือชั้นสอง
น่าสนใจ
เว็บพอดแล้วขึ้นสวย ทำให้หยิบง่ายขึ้น แต่ก็หายง่ายขึ้น
แล้วก็ไปโผล่หน้าลงอิฐ
คนวิ่งมาบนถนน
คนวิ่งมาตรงถนน
เฮ้ยใครวิ่งออกไปอ่ะใครวิ่งออกไป
วิ่งมาดูรถ
วิ่งมาดูรถแหละ
มันน่าจะได้ยินเสียงออกไปดูรถอะ
ยังไม่เห็นนะ
เห็นแล้วอยู่ริมถนน
สวย
โบ๊ทโดนยิงเฮียมันตายแล้ว
ตายแล้วเนี่ยตัวหนึ่งอ่ะ
พี่โบ๊ทโดนยิงเหรอ
ไอ้เฮียตายว่ะ 5% ไม่ทัน
เอาผ้ามาผ้ามา
กู้เดี๋ยววิ่งมากู้
ผ้ามาผ้ามาผ้ามา
หิวแล้วหิว
เลยไม่กล้ายิง
ไม่น่าทันเลือดน้อยเกิน
ใช่มันวิ่งออกมาจากในโรงใหญ่นั่นแหละ
หลังคามีไหม
ไม่มันไม่
เฮ้ย
ข้างหลังข้างหลัง
เหี้ย
ปิดใต้
ตายตัวนึง
ตาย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 ไม่ได้เจ็บไหม
เลือดกูน้อยเจ็บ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 
เดี๋ยว
เหลือ24
รอนั่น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 
44แผลเดียวอ่ะ
รออยู่นั่นจะแพนให้เฮ้ยไม่มี
ไอ้เสื้อดำเสื้อดำใครวะ ไม่
ยิง
เสื้อดำไม่ใช่พวกเรา
ยิงไม่ได้วิ่งขึ้นไปแล้ว
มันได้ไหม
มีลุงกอดกอใหญ่
ลุงเสื้อดำ
เสื้อดำกอใหญ่อะ
อ๋อเออใช่ลุง
เหี้ยหมาป่า
แต่เอ้ยเกือบแล้ว
พี่ต่อสตาร์ท
โอเค
เคลียร์แทงเคลียร์เดี๋ยวเข้าไปเคลียร์ลงอีกแล้วนะ
งั้นเดี๋ยวกูกลับดิดละงั้นก็บอก
ใครวะเวลลี่มาเอาของตัวนี้
ไม่พี่จะอยากได้แค่กางเกงเฉย
ขอ
หาย เคมคิวไม่ได้
ยิงกำแพงเคลียร์เปล่าพี่
ยิงกำแพงไม่มี
นกกระดักริมด้วย
ได้
ยังลงนอนมีคนเคลียร์
เอ๊ะผมโพสต์รูปที่แล้วเมื่อกี่นาทีวะ
หลังนี้ไม่เคลียร์หลังใกล้
อันนี้ผมเปิดเลยนะ
เจอ ตายริมกำแพง
มีอีกป่ะ
โซนใช่10
มีอีกป่ะ
ทิศเอสไม่รู้ผมยิงตายไปตัวนึงแล้วมีคนดัก
เดี๋ยวพี่เทนอย่าเพิ่งไป รอ
ว่าแล้ว
พักเหนื่อย
มุกอย่างนี้
มีใครตายไหมนี่
ไม่มี
ยัง
ไม่มีครับ
ไอ้ตรงรถมีคนนะ
ขับมา
ขับวนใหญ่มันขึ้น
ขับวนไปก่อน
มันอยู่ตรงรถ
เข้าทางประตูได้
ขับวน
สิเดี๋ยวจอด
พี่ขยับ
ขับไว้
ขยับไว้อยู่ขับอยู่ในเซฟแหละเจอคนพอดีได้พอดีมันอยู่ข้างหลังเราอะบนหินนะ
ปีนแทงน้ำ
ใครไม่มีกางเกงวะอุ้ยมันปามาเลยเนี่ย
โอ้ยเหี้ยขาหัก
มีซอมบี้นอน
โอเคแสดงว่าเคลียร์
ระเบิดว่างขอเศษผ้าแล้วกันนี่
โอเค
โอเค
เชิญไป
เดี๋ยวผมขึ้นหลังคาให้ พี่เทน มาเข้ามาเลยครับทีมนู้น VIP
อยู่หลังคา
ผมอยู่บนหลังคาดีกว่า
ขึ้นมาขึ้น
ตัดเข้าไงได้บ้างวะเข้าข้างหน้าเลยนะเข้าทาง
เข้าต้องเข้าหน้าต้องเข้า
หน้าเลยเวลี่ดูอยู่
ปีนขึ้นนะบนหลังคาตรงเนี้ย
อยู่ที่เอ็น
ไปกูดูอยู่ไปเข้าไป
ได้หมดได้หมดพวกเราคุม
เข้าลงใหญ่มาเลยเข้าลงใหญ่มาเลย
ที่เตาเพชรวิ่งมา
เอ็มประตูตรงนู้นว่าปิดไปเลยดีป่ะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ประตูนั้นปิดไม่ได้
เข้ามาทางนี้เต๋า
เล่นมากี่
อยู่ตรงกลางนะเฮ้ยถอย
เล่นมาจะ
ทีมทิศอีนี่เห็นในโรงอะ
ทิศอี
ทิศอีน่าจะคุมได้หมด
ทีมสไน ไม่ที่ถามก็คือมองเห็นเข้ามาในโรงไหมหรือว่าไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่เห็นครับขาว
โอเค
ฟังนะมันน่าจะเติมจากทิศใต้ระวังด้วย
ที่ผม
เราตั้งกำลัง
ที่ผมถาม
เราตั้งกำลังดูแนวกำแพงเลยมุมตรงตู้
ไม่มีใครเบิกอะไรจะ
ระเบิด
เข็มทิศน้ำอาหาร
ระเบิดมือ
ที่เอ็นดูอยู่
คนฝั่งบดสองคน
ไหนวะพี่
เสาประตูนี้
เซาเวสเซาเวส
ทิศ W ทิศ W
เซาเวส
คนละมุมกับเราปะ
ใช่
คนละมุม
ไม่รีบได้อยู่
ดูภาพรวมต่อ
อยู่บนหินนะอยู่บนหิน
มันอยู่ในกำแพงหรือนอกพี่
นอก
ไกลไหมหรือว่าอยู่ชิด
70 เมตร
มองไปชื่อพี่โบ๊ทอ่ะ อย่าโถมหมดนะอย่าโถมหมดนะช่วยกันล็อกนะ
เดี๋ยววิ่งเข้าไปอีกหน่อย อยู่ฝั่ง
Barrett
Barrett ด้วย
ยิงอ่ะ Barrett อ่ะ
SVD
Barrett
ดี
วิ่งไปหลังหินแล้ว
ผมว่า Barrett นะ เสียงมัน
ไม่ดีพี่โบ๊ทยิง
ทิศอีมีคนป่ะ ปาวิ่งอยู่ป่ะ
ผมวิ่งอยู่ตรงหินอะเปลี่ยนป่ะ
โอเคเห็น ปาล์มทิศอีทิศอีทิศอี
แล้วอยู่หลัง
หลังรถบรรทุก
ไอ้เหี้ยเฮ้ย frame rate ร่วงเหลือหนึ่ง
หลังรถบรรทุกเหรอ ข้างใน
ทิศอีทิศอีทิศอี
ผมยิงผมดู
เข้าไปแล้วป่ะพี่
มันเข้ามาในโรงเข้ามาในหลังคา หน้าผม
อยู่หลังไอ้รถนะ
เออเงียบเงียบก่อนเงียบก่อน frame rate ร่วง
ผมดักอยู่
ยิงไม่ได้ frame rate ร่วงหาอยู่
เข้ามาข้างในแล้วใช่ไหม
เข้ามาในโรงอะ
ไหนวะ ไม่เห็นเลย ผมอยู่บนหลังคาผมยิงได้นะ ไหนอะพี่
ข้างล่างเนี่ยในโรงอีกโรงนึงนะไม่ใช่โรงพี่อีกโรง
ลงในเหรอ
โรงซ้าย
ลงข้างเรานี่หรือเปล่าพี่
ใช่ใช่
ที่มอสอยู่เนี่ย
เอ๊ะ ข้างขวา ทิศใต้ทิศใต้ทิศใต้ของลงทิศใต้ของลง
ไม่เห็นหรอพี่เทน
ผมอยู่บนหัวพี่เทน
คานอยู่วะอ๋อ แต่ตะเกียบวิ่งเห็นตัวเต็มๆเลย
ใช่ผมเห็นเหมือนกันแต่เมื่อกี้ต้นไอ้มุมต้นไม้ปิด
ดำๆนั่นซอมบี้เลย
เจอ
อยู่ไหนอยู่ตรงประตู
เนี่ยหน้าพี่เลย
ตรงประตูป่ะพี่
ไม่ อยู่อีกลง
แต่ฝั่งนี้เรายิงได้นะ
เจ็บหนักอ่ะโดนไปสองนัด
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ ผมอยู่บนหัว
ผมเห็นอยู่แต่ซอมบี้มัน
ผมไม่เห็น
แสดงว่ามันนอนอยู่ใต้เนี่ย
เสียงวิ่งวิ่งวะใครวิ่งวะ
แดงเห็นแล้ว
ใครวิ่งกันในเนี้ยพี่นี่
มีคนอยู่มีคนอยู่
มันวิ่ง
อะไรไว้ อีกคนนึงทิศอี
เห็นได้ละผมเห็นละยิงให้ได้รอแป๊บ
สองตัว เต็มเลย
เข้าแล้วตัวนึง
มีตัวเปล่า
มีสองตัว
มีตัวเปล่าตัวนึงชุดเต็มตัวนึง
ชุดเต็มอ่ะ
ตายตัวนึง
อุ้ยมีตัวไกลมีตัวไกลด้วย
ไม่ไกลไม่ไกล
เนี่ยหน้าเราเลยเนี่ย
อยู่ในรั้ว
แถวขอบรั้วแถวขอบรั้ว
อยู่ในรั้วอยู่ในรั้วปาล์ม
อยู่ในรั้วผมยิงไม่ได้
อะไรสักอย่างเนี่ย
นึงนะ
แล้ววิ่งเข้ามาได้ไงวะ
ไม่ดีพี่เฮ้ยประตูไม่ได้ยินเสียงเปิดนะพี่
วิ่งเข้ามาแล้วแหละวิ่งเข้าไปเลย
เจ็บเจ็บเจ็บหลังคอนเทนเนอร์ปาล์ม
ใช่แถวคอนเทนเนอร์
พี่
ขยับมุมดิขยับมุมดิมันอยู่มุมเปิดปาล์ม คอนเทนเนอร์เนี่ยคอนเทนเนอร์เนี่ย
อ๋อโอเค
ตายแล้วเนี่ยแล้วเชื่ออยู่
แล้วก็แดงปะ
ผมยิงตัวนึงทางเอ็นไม่เห็นหรอวะพี่ดิ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
มันวิ่งเข้าไปแล้วเอ็นวิ่งเข้าไป
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
อ๋ออีนี่ตกเลือดตายชุดเต็มตกเลือดตาย
มันมี
คอนเทนเนอร์ตายยังกูได้มา3เฟรมอ่ะ
เฮ้ยผมยิงได้นี่หว่า
อยู่คอนเทนเนอร์
เต็มตกเลือดตาย
นี่ต้องวิ่งออกแล้ว
เดี๋ยวเทนเนอร์
หน้าผมยังมีอยู่นะซอมบี้วิ่งไปหาอยู่
พอดีเสียงอยู่ยินเสียงอยู่แถวพุ่มหญ้า
ไม่ข้างในเนี่ยยังอยู่
ชุดเต็มกูไม่เห็นว่ะไอคิว
ผม
พีดีใครยิงอยู่
ตายแล้วตายแล้วตัวคอนเทนเนอร์ตาย
เดี๋ยวเรื่อง พี่เทนผมรู้ได้ผมรู้ช่วยได้ผมอยู่บนหัวยิงทะลุหลังคาลงไปได้
พี่ยิงตายไปตัวนึงมันอยู่ในห้องเมื่อกี้
มีชุด
ตายแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่ง
ศพชุดเต็มอยู่ผมตายแล้ว ตกเลือดตาย ตายเนี่ยชุดดำเนี่ย ถือดีเซิร์ตทองตาย
มีชุดเขียวด้านหน้าอีกตัวนึงชุดเต็ม ตายไปแล้ว
อยู่ที่ไหน
ทิศเอ็นนั่นแหละ ถ้ามองจากโกดังไปอยู่ทิศเอ็น
อันนี้ไม่ยาก
ไปเลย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  ไปเลยออกเลยออกเลย
รถเจ็บเหรอ
พี่บอสมียาป่ะ
มี
ไม่เลยเบลลี่มานี่เบลลี่มานี่ มึงอยู่คนละทีมกับฝั่ง มานี่มานี่มานี่ ห่วย
ห่วย
มาดิ ไปค้าง
โอ้ SUV
เอาค้างหลุด
0.6 3.1 ไอ้มีคนขับรถตามหลังผม
ฮะ
สี
มีคนขับรถตามมีคนขับรถตาม
จอดดักวะ จอดดักวะ
มันเลย
พี่อย่าจอดพี่อย่าจอดพี่อย่าจอดพี่ไปเลย
มีคนขับรถตามมีคนขับรถ
ขับมา
สีขาวรถกู
อะไรไม่รู้อ่ะ
โอ้โห
ได้เลย
ไปหมดแล้ว
เขาบอกอยู่ได้เลยครับ
ทางนั้นพี่ชะลอพี่ชะลอหาพี่หลบชะลอ
โอ้โหเหี้ยมาเพียบ ไอ้เจ๋ามึง
อะไรกันนะ
โอ้
เหี้ยคันหน้าซวยแทน
คันหลังเห็น
ยูรี่อยู่ไหนอ่ะ
เลี้ยว
ดีนะไม่มีใครดัก
คันหลังเห็นไวๆอยู่ก็มันมีคนยิง
ตามล้อที่เอาไปรีบเลย ยิง
แล้วก็โดนแอดเอกไล่ไล่ที่
เลี้ยวซ้ายไปเลย
ส่งนักเลงมาไล่ที่
เติมบลูทูธวะ พี่เอ็น
เราอยู่ตรงไหนอะ
เติมบลูทูธ เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเติมบลูทูธไอ้สัส
เติม
โอ้โหเต็มถังเลยของเรา
หมดพอดีไม่มีแล้วไม่มีคันไหนแล้วเราก็อัดเต็มเลย
พี่แอบมุม
ทีมนั้นรอทีมนั้น
ขึ้นไปนิดนึงเดี๋ยวดอกข้างหลัง
ไม่รู้ทางเลยตอนนี้
อยู่ฝั่งตรงข้ามพี่เราอยู่ฝั่งตรงข้าม เราจอดรถผิดอ่ะ
ยืนหน้าโดน
พี่จอดรถตรงนี้ก็ได้พี่
มันอยู่ในบ้านเปล่า
ลืมประกาศ
ในบ้านมีแต่ผีดิบ
21ครับ เนี่ยพี่จอดรถ ตรงนี้ได้เอาบ้านวาง
ใครใส่เกงขาสั้นนะนอนอยู่ตรงต้นไม้
พี่
มีคนวิ่ง
ไม่เอาบ้านหลังนี้บังไว้เอาหัวออกเอาหัวออก
เอสเอกเดี๋ยวทำได้ไหมครับ เดี๋ยวทำยังไง
ยัง มีรูป5 นาทีที่แล้วเอาเรียวไหมล่ะ
ว่าไง
เดียวเลย
มีคนเจ็บตีนไปเลยเจ็บตีนอะ
มีเทียแล้ว
มีคนยิง
นก
ดูชิวกันจัง
ปลาเล่นนะพี่
เต้ขอเบ็ดตกปลาหน่อยดิ
ขอไปตกปลาหน่อย
นี่จัดเซตไว้ เดี๋ยวขี้เสร็จก่อนแป๊บนึง
ใครยิง
เอ้าเจลุงตาย
ลุงแตกลุงแตกลุงแตก
อยู่ไหน
แตกวางเบ็ด
ทิศใต้ทิศใต้ ทิศใต้ทิศใต้
เบ็ดก่อนใจ
วางเบ็ด
น่าจะเซาอีท
วางเบ็ดลงถึงขึ้น
ไปก่อนไปก่อน
เอ้ย ทิศใต้ทิศใต้อยู่ไหนวะโอ้นู่น
ลุงอยู่ตรงน้ำตกไป
เสียงไกลอยู่
อ่ะไม่เลยเดี๋ยวตรงทางข้าม
ฮะ
น่าจะ south east south east east อะ
ที่เป็นหินป่ะลุงที่เป็นหินเดินข้ามน้ำ
สะพาน
ใช่ที่เป็นหิน
ตรงไหนวะคิว
ไม่นึกว่าเรายิงเล่นกันก็เลยไม่ได้อะไรไอ้เหี้ยพอแม่งโดนสองนัดตายเลย
ใครอยู่วะ
ตรงน้ำตก
ใช่หลังหินอะ
โดนอยู่เนี่ย
ยิงสกิดขาไปก่อนแล้วกันนะ ไม่ใส่หมวกอ่ะชัดแล้ว เต็มเบ้า
ชัดแล้วจะรันไปแล้ว
เต็มเบ้าตายตายยังไม่ตายวะ
หินไหน
ลุกแล้วลุกแล้วขาเพกขาเพกขาเพก
หินไหน
ล้มแล้วล้มแล้วตายแล้ว
โอเค
ยิงไข่วะเนี่ย
SW 110ไอ้210อะ SW 210ตรงหิน
หาไม่เจอดิพวกแม่งอะ
หาไม่เจอไหน
ไปดูตรงน้ำตกพวกกูอยู่ตรงนี้
มีคนคานอีกแล้วนั่นนั่นบนเขาใครอยู่ใครที่นอนคานตรงทุ่งโล่งอะ
อยู่ไหน
SW เลย SW เลย SW เลย
พี่โบ๊ทว่ะทุ่งโล่งอ่ะ
SW เลยไม่อยู่หลังต้นไม้นู่นนี่นั่นนั่นนั่น
พี่โบ๊ท
อ๋อเห็นแล้ว
ยิงเรียกยิงบอกเขาหน่อย
เนี่ยนั่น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 
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละ
เอาไม่ใช่เลยพวกเรา
ยิงบด
เอ้า
เด็ก
เอา
ผมไม่ได้ยิงนะ
ไม่เห็นก็บอกว่าคานก็เลยลองยิงดู อันนั้นก็คานอยู่เลย
อันนี้ไม่นับตายป่ะ
พี่โบ๊ทตายเลยเหรอ
อันนี้ไม่นับตายนะ
ไม่ตายไม่ตายพี่โบ๊ทขึ้นไปปรับไปไอ้นี่เลยปลดอาวุธเลยพี่ไหวเดินได้ป่ะน่ะ
ไหนวะ
ผมไม่เห็นละ
ตายแล้วมันตายแล้ว
ไปเอาคันขาวมันรวมไหมหรือไม่เอา
ผมว่าไปเอาคันขาวมาดีกว่าวะ
เดี๋ยวผมขับให้กระบะตก
ไป
ไปเลยมา
แต่ว่าไปไหนกัน
พี่เอ
วันหลังไม่มาแล้วมาแล้วไม่ได้ยิง
บอกแล้วยีเดนบ็อกเหมือนเดิมมันกว่า
อีเดนบ็อกยิงกัน fame point หายไป2-3 พันนะ
แอดมินไม่ตายของไม่เสียสักอย่างเยี่ยมจริง
มีกระบะดำวิ่งไปผ่านไปข้างหน้าเลย
ตอน
วิ่งผ่านเข้าไป
โดนแล้วตะเพชร กระบะดำออกนอกเพชรโซนแล้ว
ใช่เหรอรถไอคิวไม่ใช่เหรอ กระบะขาวรถไอคิวไม่ใช่เหรอ
ดำสีดำ
มันเป็นเงา อะไรมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยขับรถเร็วอะ
ว่าอยู่ว่าทำไมไม่ได้ยินเสียงเลย
ก็มึงเพิ่งผ่านไปหมู่บ้านเมื่อกี้ใช่ไหมตอนที่เบลลี่พูดอ่ะ
ก็ขับมา
ก็นั่นแหละรถมึงกูก็ว่าไปรถกระบะขาว
ไอ้เหี้ยกูเห็นสีดำไหมไอ้เหี้ย
มันเงา มึงจินตนาการดีว่าสีขาวมัน เงามันทับอ่ะเออ โอ้ยดอยไว้จริงนี่อยู่นี่กันเจ็ดจะกลับยังไงหมดเนี่ย
ใครมีคูณ
เอา
กูก็เรียกแล้วแล้วก็ไม่มีใครขึ้น
ใครมีคูณสี่
ไป